ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผมสำหรับชาวเทรดเดอร์ที่ติดตามในแผนเทรดของผมนะครับผม ในตอนนี้เป็นออเดอร์ที่หนึ่งนะครับผมออเดอร์ที่หนึ่ง <coughs> พอร์ตหกปั้นพอร์ตหกร้อยเหรียญนะครับผม ให้ตอนนี้ผมก็ได้เข้าออเดอร์ไปหนึ่งออเดอร์นะครับออเดอร์ที่หนึ่งของเฮาในเข้าไปในจุดนี้นะครับผมนี่ครับผม ผมเข้าไปในจุดนี้ปุ๊บนี่เออ จักคือจังไดครับควบคุมอารมณ์บ่อยู่ครับผม <laughs> เออมันบวกมาตืดนิดนึงอืมปิดไปครับผมโอ้โหเสียดายขนาดเออเห็นบวกเนี่ยพอได้ปิดไปเลยนะครับผมโอ้ยผมตั้ง ที พี ไว้อยู่ตรงนี้นะครับประมาณแปดร้อยเหรียญแปดร้อยกว่าเหรียญนะครับผม ตอนนี้มาปิดมาปิดอยู่ร้อยสี่สิบเหรียญโอ้ยเสียดายมากเลยนะครับผมออเดอร์ที่หนึ่งของเฮา ออเดอร์ที่หนึ่งเป็นวันที่ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกบะหกสิบหกนะครับผม เออออกศูนย์จุด ออกศูนย์จุด ห้าสามอืมครับผม ที พี ออกมือร้อยสี่สิบเหรียญนะครับผมคงเหลือร้อยสี่สิบสองเหรียญนะครับผมปั้นพอร์ตเงินในพอร์ตของผม มันมีอยู่หกร้อย หกร้อยสองเหรียญเนาะครับผมแต่บัดนี้ก็มาเล่นได้ในตรงนี้ก็ได้ร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญนะครับผม ก็เลยเป็น บวกเข้าไปก็เป็นเจ็ดร้อยสี่สิบสองเหรียญนะครับผมในตรงนี้เออ อันนี้เป็นออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ มาเบิ่งแผนที่ผมวางไว้ตอนเปิดคลิปตอนเปิดโปรเจกต์นะครับผมที่ผมวางแผนไว้ แผนนี้ผมไม่ได้เข้านะครับผมอยากมาให้เบิ่งก่อนนะครับผมนี่ไม่ได้ลบไปนะครับผมเออที่ผมว่าสิเข้าเขา limit นี่ตรงนี้นะครับผมแต่ผมไม่ได้เข้านะครับผม มาสังเกตดีๆนะครับผมมาวิเคราะห์เบิ่งทีหลังนะครับผมว่ามันมี double top อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่านี่เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับที่บ่เข้าเอออันนี้เป็น double top ในตรงนี้นะครับผม แล้วมาเบิ่งแล้วมาเบิ่งตัว time frame สี่ เอช นะครับผม time frame สี่ เอช ของ <coughs> เออเป็นมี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 อย่างนะครับผม time frame สี่ เอช ใน time frame สี่ เอช มัน มีมี คิว เอ็ม ในตรงตรงนี้นะครับ เออมี คิว เอ็ม จุดจุดนี้แล้วแล้วมาเบิ่งในตรงนี้นะครับผมอืม เดี๋ยวมาเบิ่ง คิว เอ็ม ในตรงนี้นะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งตัวใดล่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้นะครับ คิว เอ็ม ในตรงนี้ นี่เป็น คิว เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับผม คิว เอ็ม ในตรงนึงเอออันนี้เป็นเหตุผลที่สองนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เออ นี่เป็น คิว เอ็ม แรกนะครับผม นี่ นี่มันทะลุทะลุให้ทะลุ low ลงตัวนี้ลงมานะครับผม อันนี้เป็นเหตุผลที่สองนะครับ มันขึ้นไปยืนยืนยันนะครับผมยืนยันเออจุด confirm ว่าจะลงต่อคือตรงนี้นะครับผม แล้วก็หาจุดเข้าต้องเป็นจุดเข้าในตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมบ่เลยมีสอง คิว เอ็ม ซ้อนกันนะครับผมอืมอันนี้เป็น คิว เอ็ม หนึ่งเอออันนี้ผมก็เออบ่ได้เข้านะครับผมเออเอาบัดนี้มาไล่เบิ่งอีกเทื่อนึงมาไล่เบิ่งตัว คิว เอ็ม อีกตัวนึงนะครับผม ในตรงนี้นะครับผม คิว เอ็ม ในตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ มันทะลุ low ก่อนหน้านี้แล้วครับผมก็ทะลุลงมาเป็นปุ๊บนี่แล้วย่อเป็น retest นะครับผมนี่เออย่อเป็น retest นี่คือจุดเข้านะครับผมเฮาว่าสิมาวางแผน buy ในตรงนี้มันบ่ควรนะครับผมมันเป็นใน time frame สี่ เอช มันเป็น คิว เอ็ม ครับผมผมก็เลยไม่ได้เข้านะครับในจุดนี้ผมก็ปล่อยปล่อยให้มันออกมาเลยนะครับผมสุดท้ายมาได้ออเดอร์ในตรงนี้นะครับผมอืมอันนี้เป็นเหตุผลที่สามนะครับผมที่บ่ได้เข้าเพราะมันเป็น คิว เอ็ม ที่มุมมองของผมนะครับผมแล้วมาเบิ่งอีก <coughs> มาเบิ่ง คิว เอ็ม อีกตัวหนึงนะครับผมเอ้อืมเบิดเบิดนะครับมีสาม คิว เอ็ม ครับเออมีตรงเดี๋ยวเดี๋ยวมีตรงใดว่าเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนาะครับผมทะลุลงมาตรงนี้ก็ไปจุด confirm เนาะจุด confirm ปุ๊บเออแล้วก็มีจุดเข้าในตรงนี้นี่แล้วก็มาหาจุดเข้าในตรงนี้ อันนี้เป็น คิว เอ็ม ที่ที่เบิ่งให้เบิ่งกันนะครับผมเอออ่ามีสาม คิว เอ็ม ครับผม <coughs> ที่ให้เบิ่งนะครับผม อันนี้คือผมใช้เทคนิคมี คิว เอ็ม มาแล้วครับกับ คิว เอ็ม กับอันกับหยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ่งก่อน เอส เอ็ม ซี เออ คิว เอ็ม กับ เอส เอ็ม ซี นะครับผมนี่ในออเดอร์ในการเข้าของผม <coughs> เสียดายมากเลยนะครับ มาปิดนี่ตรงนี้นะครับผมอืมประมาณเจ็ดหาได้ประมาณสามร้อยจุดนี่แหละครับ โอ้ยควบคุมอารมณ์บ่อยู่ครับ เห็นบวกบ่ได้ครับ ปิดเลย <laughs> โอ้ยเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ครับ มันเป็นมันเป็นอันตรายต่อในการ <coughs> ในการเล่นเทื่อครั้งต่อไปนะครับผมเพราะมันอาจต้องใช้แบบว่าโดนๆแบบว่ามันต้อง cover กันนะครับผมอืมมันเป็นผลเสียต่อในการเทรดเนาะครับผมอืมผมต้องแก้ไขในการควบคุมอารมณ์อีกเจ้าของอีกแล้วนะครับผม เห็นบวกบ่ได้มาปิดเลยครับผม <laughs> เออได้ร้อยสี่สิบเหรียญโอ้บัดนี้มันลงมาตามแผนที่เราวางไว้นะครับผม สุดท้ายเออ เสียดายนะนะครับผมอืมผมเงิน สามหมื่น หายไปพริบไปกับตาเลยครับผมโอ้ เสียดายมากเลยเอามันบ่เป็นหยังครับในตรงนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญก็เป็นเป็นเป็นเงินประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผมเออในตอนนี้ <coughs> เอาโอเคครับมาอัปเดตแผนที่หนึ่งให้ฟังกันนะครับผมให้ได้เบิ่งกัน ว่าแผนนี้ <coughs> เอา ที พี ออกมือนะครับอืมควบคุมอารมณ์บ่อยู่ครับผม เห็น ผมผมอุตส่าห์เป็นแบบว่าควบคุมอารมณ์มาตั้งโดนแล้วนะครับผมอืมผมหาจุดเข้าบ่ได้เลยนะครับในจุดตอนที่มันไหลลงมาเนี่ยครับ ตอนที่มันไหลลงมานี่หาจุดเข้าบ่ได้เลยพยายามหาโซนโซนที่มันสิต้องมันต้องไป retest นะเออแต่มันบ่ขึ้นไปนะครับผมก็เลยตกรถมาเรื่อยๆลงมาลงลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆสุดท้ายเออมันมีโซนตัวตัวนี้นะครับผมมันลงมาเออใน win rate ในตรงนี้ผมก็เคยได้ backtest มาโอ้แบบว่าโอ้ เป็นแบบว่า win rate ดีเลยกันนะเลยนะครับผมเออมันสร้างดีเออสร้าง supply ในตรงนี้แล้วมันถิ่มตัวลงมาแล้วมันย้อนกลับคืน หรือแล้วเราได้ปลายใสในตรงนี้นะครับผมเป็น supply ในตรงนี้ สุดท้ายมันก็เด้งลงมาตามแผนที่เราเคย เห็นในภาพเก่าๆนะครับผมภาพอืมภาพแบบว่าแบบ เป็นที่เป็นเป็นที่ ยังไงเป็นไอเดียของเรานะครับผมเออเป็นไอเดียเป็น win rate เออเป็น pattern เดิมๆเออได้ win rate ได้กำไรได้ ที พี ในจุดจุดแบบเดิมๆแบบนี้นะครับผม อืม <coughs> ในตรงนี้โอเคครับผมอืม นี่แหละผมต้องไปแก้ไขอารมณ์เจ้าในเจ้าของนะครับผมอืม ในตรงนี้เสียดายมากเลยที่เฮาเฮ็ดตามแผนเฮาบ่ได้นะครับผม อืมเงิน สามหมื่น เงิน ในตอนนี้มันเสียดายมัน อยู่ในหัวมันเสียงมันวนไปวนมาวนไปวนมาเออเงิน สามหมื่น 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 โอ้โห ห้าพัน ที่เฮาปิดไป ห้าพัน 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 สามหมื่น ห้าพัน สามหมื่น ห้าพัน มันเปรียบเทียบกันอยู่นะเออเลยสูนให้เจ้าของโอ้ บ่น่าเลยบ่น่าเลยเออบ่น่า บ่น่าปิดไปเลยเนาะว่ะเอออุตส่าห์คำนวณ ที พี เอส แอล อย่างดีครับผม อืมคำนวณ ที พี เอส แอล แล้วก็คำนวณ ล็อตออกอย่างดีเออแบบตาม step เลยไหมเออการควบคุมอารมณ์การอย่างควบคุมแบบว่า ออกแผนเออตามแผนที่เราวางไว้แบบเป๊ะเลยเออเออต้องเกิด pattern แบบนี้แบบนี้เออถ้ามันเข้าในนี้เราจั่งเข้า ถ้ามันบ่เข้าแบบใน pattern แบบนี้ ตามที่เออในระบบของเราแบบนี้เออมันต้องได้แบบนี้แบบนี้เออแต่สุดท้ายสุดท้ายเจ้าของเราบ่เฮ็ดตามแผนนะครับผม โอ้ เป็นผลเสียต่อพอร์ตนะครับผมเออก็เออก็ถือว่าฝากไว้นะครับผมสำหรับมือใหม่ ผมก็ยังมือใหม่แล้วครับผมเออผมก็ยังเลยควบคุมอารมณ์ยังบ่ค่อยได้นะครับผมควบคุมอารมณ์ยังบ่อยู่เฮ็ดบ่ได้ตามแผนที่เจ้าของวางไว้เนาะอืมโอเคครับ มื้อนี้ก็ถือว่าสรุปไปเพียงส่ำนี้ครับผมอืมได้หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญครับผมเอ้หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเออเงินในพอร์ตผมเหลืออยู่เจ็ดร้อยสี่สิบสองเหรียญนะครับผมอืมโอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังในแผนเทรดของผมเออสักวันเราต้องประสบความสำเร็จนะครับผมเออตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสู่ประสบความสำเร็จผมตั้งใจไว้ว่าผมสิเฮ็ดให้ได้พอร์ตละให้ปั้นพอร์ตให้ได้หนึ่งล้านนะครับผมเออแต่ในตรงนี้ผมก็กำลังเดินย่างไปก้าวๆเล็กๆไปเรื่อยๆครับผมอืมเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผม แล้วผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนำกันสู้ๆกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม